พี่ผู้ชายเมื่อกี้พี่อารมณ์เนาะถามเข้ามาว่า พอดีเมื่อกี้แบตหมดที่หนูต้องเข้ามาพูดในรถนะคะ เหล็กรางน้ำหน้าสี่ดูยังไงเจ๊ เหล็กรางน้ำหน้าสี่รหัสของเหล็กความหนาของเหล็กนะคะอยู่คือ100คูณ50คูณ5แล้วก็คูณ 7.5 7.5 คือปีกความหนาที่จากฐานตัว U ขึ้นมาแล้วมันปีกขึ้นมาอย่างนี้ นะคะ ส่วน ถ้าเราดูไม่เป็นเลย ลูกค้าถือตลับเมตรไปเลยจ้ะที่รัก เอาไปวัดเลย4 นิ้ว เขาเรียกว่าเหล็กหน้าสี่ ก็คือ4 นิ้วนั่นแหละ เหล็กเขามาจากมาตรฐานโรงงานเขาจะผลิตมา6 เมตร ของเราถ้าเป็นพ่วงขนาดไซส์2เมตร30คูณ5เมตรที่กำลังทำให้เสี่ยที่อำเภอเขวาสินรินทร์เนี่ยค่ะเราจะไม่มีการต่อเหล็กตรงปากคอเลยไม่มีนะคะ เราจะเลือกการใช้เหล็กเต็มทั้ง6 เมตร บ่มีการตัดคัสซี่คัสซีคือเหล็กรางน้ำหน้าสี่เส้นจากท้ายไปคอ เพราะอะไรลูกค้าไปเบิงเลยจะมีบางอูค่ะเวลาไปใส่งานแล้วข้อขาดคอเบี้ยว เพราะการทำโครงสร้างไม่ได้มาตรฐาน เพราะเป็นการวางปีกแล้วก็วางคัสซีไม่ได้มาตรฐานทำให้การแบกรับน้ำหนักไปอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งพ่วงอุบลราชธานีนะคะของเราจะวางโครงสร้างคัสซีแมคโครรถเกี่ยวไม่เหมือนกันหรือถ้าคุณผลิตไปขนรถยนต์คุณต้องทราบว่ารถยนต์หนักสุดคือช่วงไหนของรถเวลามันขน รถยนต์ที่หนักสุดของมันก็คือเครื่องยนต์ถูกไหมคะฉะนั้นการวางคัสซีการวาง การรับน้ำหนักของเราจะคำนวณในคอมพิวเตอร์ก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปทำขน ตามกันหมดเลยทุกอัน คัสซีวางที่เดียวกันหมดเลยไม่ใช่นะที่รัก ฉะนั้นงานของเราภาษาอีสานเอ่ยว่าสิบ่มีการลอยหนาเหล็กจะไม่ลอยเป็นหนักอยู่ตรงใดตรงหนึ่งยกเว้นลูกค้าบางท่านเขาต้องการให้รถหนักในส่วนท้าย หรือว่าส่วนหน้า เราถึงจะทำตามคำสั่งของลูกค้า นะคะ พี่ทิชาทราบในส่วนที่พี่ทิชาสามารถตอบคุณได้หมดแต่บางจุดถ้าพี่ไม่ทราบพี่จะถามช่างใหญ่ ถามบุคคลที่มีความสามารถบุคคลที่มีความรู้จริงๆเพื่อมาตอบลูกค้า แต่ถ้าแบบเรื่องแบบนี้ที่ถามมาง่ายๆคือตอบได้หมดค่ะเพราะเราเป็นคนออเดอร์งานออเดอร์เหล็ก เราเป็นคนเข้าไปเลือกวัสดุมาทำให้คุณ นะคะ